สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จบเห่แล้ว สวไทย ยิ่งแถลงยิ่งเป็นการยอมรับว่าเด็กต้องเคลื่อนไหวจริงๆ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วุฒิสภาของสหรัฐอเมริกา โดยคณะกรรมาธิการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งมีนางลัดดาแทมมี่ ดักเวิร์ธ สวอเมริกันเชื้อสายไทย รวมอยู่ด้วย ได้มีมติแสดงจุดยืน สนับสนุนการเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทย อันเป็นข่าวที่สะท้อนให้เห็นว่า สายตาคนทั่วโลกกำลังจับจ้องการเคลื่อนไหวของเยาวชน นักเรียน นักศึกษาอย่างใกล้ชิด มติของสวสหรัฐ ระบุว่าเป็นเรื่องสำคัญที่วุฒิสภาสหรัฐต้องยืนอยู่กับขบวนการประชาธิปไตยในประเทศไทย รวมทั้งชี้ด้วยว่าวันนี้โลกกำลังจับตามองในช่วงเวลาที่คนไทยลุกขึ้นมาเรียกร้องความปรารถนาต่อประชาธิปไตยที่คนอเมริกันยึดถือและยึดมั่น จึงย้ำรัฐบาลไทยให้รับฟังและเคารพในเสียงของนักศึกษาไทยและเยาวชนผู้กล้าหาญข่าวการแสดงท่าทีของสวสหรัฐดังกล่าวย่อมส่งผลสะเทือนด้วยความที่เป็นชาติใหญ่เป็นผู้นำโลกประชาธิปไตยทั้งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทยมายาวนานรวมทั้งยังบ่งบอกให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของนักเรียนนักศึกษาไทยในขณะนี้อยู่ในสายตาของนานาชาติเพราะก่อนหน้านี้มีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้จากหลายประเทศหลายองค์กรมาก่อนล้วนปกป้องการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยส่วนท่าทีของรัฐบาลไทยนั้นก็ตอบโต้ตามสูตรทำนองว่าสวสหรัฐคณะนี้คงได้รับข้อมูลเพียงด้านเดียวซึ่งฟังแล้วก็ต้องขบขันโลกยุคนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยในการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารกันแบบข้ามประเทศได้อย่างรอบด้านสำนักข่าวใหญ่ๆของสหรัฐได้รายงานข่าวม็อบไทยและสถานการณ์การเมืองไทยแบบละเอียดยิบเหล่านักข่าวตะวันตกเดินกันว่อนในสถานที่ชุมนุมรายงานตรงด้วยตัวเองยังไม่ต้องนับข่าวกรองจากสถานทูตสหรัฐที่รายงานไปยังกระทรวงการต่างประเทศแบบมีเบื้องหลังลงลึกอีกด้วยแล้วที่ตลกคือฝ่ายสวไทยก็มีการออกแถลงตอบโต้สวสหรัฐด้วยอ้างว่าประเทศเรามีประชาธิปไตยเต็มที่มีสิทธิเสรีภาพแต่ดันไปบอกด้วยว่าแม้ประชาธิปไตยไทยจะสะดุดลงบ้างในปี 2557 ก็เพื่อแก้การทุจริตในระบบการเมืองแค่ประเด็นนี้เพียงประเด็นเดียวก็จบเห่แล้วเพราะประเทศประชาธิปไตยจริงไม่มีใครยอมรับว่าสามารถใช้การรัฐประหารเพื่อแก้ปัญหาการทุจริตแก้ปัญหาการเมืองได้เลยประชาธิปไตยจริงเขาใช้การเลือกตั้งแก้ปัญหามีแต่ประเทศล้าหลังมีอำนาจอื่นครอบงำเท่านั้นที่ใช้วิธีล้มประชาธิปไตยแล้วอ้างว่าเพื่อแก้ปัญหา ที่สำคัญ สวมะกันนั้นมาตามวิถีประชาธิปไตย แต่สวไทยมาจากการแต่งตั้ง โดยคณะรัฐประหาร ยิ่งแถลงยิ่งเป็นการยอมรับว่าเด็กต้องเคลื่อนไหวจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ